สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์ที่รักทุกท่าน จะบอกว่ารุ่น 66 ก็ไม่ได้แม้มันมาหลายรุ่นนะมากันเยอะ ก็ขอสวัสดีลูกศิษย์อำนวยศิลป์ทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ รวมทั้งท่านทั้งหลายที่อยู่ข้างนอกด้วย ไม่ทราบว่าท่านทั้งหลายทำไมจึงไปยืนกันอยู่ข้างนอกเป็นแถวนั่นนะทำไมไม่เข้ามาข้างใน มางานนี้กันหรือเปล่าคะ ขอเชิญ นักเรียนเก่าอำนวยศิลป์ที่อยู่ข้างนอกทุกท่านเข้ามาร่วมชุมนุมกันในห้องนี้ เราจะมีการคุยกันสักนิดหน่อย ครูขอเวลาสั้นๆ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันฤกษ์ดีนะ ฝนตก มาถึงก็ทุกคนก็ชุ่มฉ่ำกันมา ด้วยสายฝน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูต้องรีบกลับ เพราะว่า ฝนตกมันกลับลำบากคนแก่คนเฒ่า บอกรีบเชิญพูดเถอะมากินเสร็จแล้วก็อยากกลับบ้านแล้ว ก็ขอขอบใจสำหรับอาหารมื้ออร่อย สำหรับที่เลี้ยงในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบใจที่ลูกศิษย์ยังนึกถึงครูอยู่ ระยะเวลาที่มันเนิ่นนานที่เราจากกันในอย่างบางคนเนี่ยวันนี้เขาบอกเขารุ่น อะไรวะรุ่นลมโชย รู้สึกจะแก่ที่สุดมั้งวันนี้ลมโชย ก็อายุตั้ง 60 กว่าเกือบจะ 70 แล้วนี่ 67 68 แล้ว ก็นับว่าอายุมากพอสมควร สำหรับรุ่น 66 นี่ 30 เท่าไหร่คะเนี่ย 66 เนี่ย 30 กว่ายังอยู่ในวัยอ้อๆอยู่ ครูไม่อยากพูด ถ้าเทียบกับครูแล้วเธอจะห่างกับครูนี่ประมาณ 50 กว่าปี 50 กว่าปีนะโอ้ยมันยาวมากเลยนะ ถ้าเทียบถึงช่องว่างนี่โอ้ยระยะทางห่างไกลกันมาก แต่ครูก็ยังสามารถ มาติดต่อกับพวกเธอได้ ก็ขอเล่าเกร็ดนิดๆให้ฟังว่าที่ครูมาเจอกับรุ่น 66 มากเนี่ย มันเนื่องมาจาก Facebook ไม่น่าเชื่อคนแก่วัยครูนี่ จะมี Facebook ติดต่อกับลูกศิษย์ ก็เนื่องจากมีเจ้าของที่ให้ไอเดียครูก็ไม่รู้กลับไปยังก็ไม่รู้ จงก้องเกียรติจงก้องเกียรติชัยรักจงก้องเกียรติ เขาพูดขึ้นมาเขาเขียนในเอกสารในวารสารเขาครูก็ไปอ่าน แล้วดีเข้าท่าดีนะฉันน่าจะ ลองเล่น Facebook ดูบ้างก็ไม่ค่อยจะเป็นภาษาสักเท่าไหร่หรอกต้องอาศัยหลาน ก็เลยไปเจอลูกศิษย์โอ้ยเยอะแยะเลยตอนนี้ทักทายกันไม่หวาดไม่ไหวเลยบางคนไม่ได้เจอกันแล้วเขาก็เข้ามาทักทายกับครูครูก็ดีใจ เราเจอลูกศิษย์ครู จึงเป็นผลที่ทำให้ครูเนี่ยรู้จักรุ่น 66 เยอะ แล้วมีคนหนึ่งซึ่งวันนี้เธอก็มาด้วย นะก็มาในงานเนี่ยเขาอยู่เมืองแกลง ครูก็ไปแวะหาเขาที่เมืองแกลงก็ไปอุ้ยไปเที่ยวสวนไปอะไรเขาเยอะแยะเลยไปเจอคุณแม่เจออะไร กลายเป็น อะไรที่มันรู้สึกว่า นี่มันก็น่าสนุกดีนะการเล่น Facebook ได้เจอกัน เธอยังหนุ่มๆกันอยู่เธอคงเล่นกันหรอก บางคนถามว่าครูครับหายไปไหนหมู่นี้ไม่ เห็นทักทายใครเลยครูก็บอกว่าหลานครูเขาไม่ค่อยว่างคือครูเล่นเนี่ยต้องอาศัยหลานมาเล่นเองก็ไม่ค่อยจะได้เข้าท่าสักเท่าไหร่ต้องปรึกษาหลาน ฉะนั้นถ้าเขาไม่ค่อยว่างเราก็ พักชั่วคราว ที่จากตรงนี้ครูก็เลยบอกว่า ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเจอกันไม่ใช่แต่เฉพาะรุ่น66ก็เจอรุ่นอื่นด้วย หมู่นี้ครูไม่ค่อยได้มา หนึ่งเขาไม่ค่อยเชิญเพราะเขาเห็นแก่แล้ว สองบางทีเขาเชิญเราก็ไม่พร้อมที่จะมาเพราะว่า ฝนฟ้ามันตกมันอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างหลายๆคนก็บอกแก่เราต้องอยู่บ้านอย่าเที่ยวมาเที่ยวซุ่มซ่ามวุ่นวายกับชาวบ้านเขา เพื่อนครูว่าครูบอกว่าเธอไม่รู้จะเจียมสังขารเลยนะแก่เฒ่าแล้วลูกศิษย์เขาจะมากินเหล้ากินยากันมาให้เขารำคาญฉันก็บอกเขาเชิญฉันนะถ้าเขาไม่เชิญฉันก็ไม่มาหรอก วันนี้เขาเชิญที่มาเนี่ยถ้าเขาไม่เชิญ ไม่กล้ามาเพราะกลัวเขาจะหาว่าวุ่มว่ามารำคาญกับเขา เพราะเราแก่แล้วเราก็ต้องเจียมตัวเราเหมือนกัน หลายรุ่นไม่เชิญครูไม่ได้โกรธไม่ว่าว่ารู้เชิญมาก็ไม่เห็นมาทำประโยชน์เลยก็ไปกินข้าวแล้วก็เลยกลับบ้านเท่านั้นเองหรือไม่ก็ให้มาพูดอะไรสักนิดหน่อยเพื่อให้เป็นกำลังใจว่าอ๋อแกแก่แล้วนะแกมาก็ให้แกพูดสักนิดหนึ่งอะไรทำนองอย่างเนี้ย แต่วันนี้ครูก็เต็มใจพูดแล้วก็เต็มใจที่จะได้มาวิสาสะกับพวกเธอเพราะว่า เราถือว่านานๆเรามาเจอกันทีเจอพวกเธอสุขภาพดีแข็งแรงกันดีทำมาหากินกันร่ำรวยครูก็ดีใจแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนกันอยู่กันให้สุขสบายขณะนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีก็ขอให้ช่วยกันประหยัดและออมเอาไว้ แล้วยิ่งฝนฟ้ามันตกบ้านช่องบ้านเมืองเราน้ำท่วมอะไรต่ออะไรเขาบอกน้ำจะท่วมประเทศท่วมกรุงเทพท่วมอะไรก็ต้องเตรียมกันไว้สตุ้งสตางค์เก็บไว้บ้างเนี่ยใช้สมุด จะได้เผื่อเวลามันมีอะไรเราจะได้ เตรียมตัวทัน นะเพราะว่าบางทีเราจะหวังพึ่งคนอื่นมันก็ไม่เหมือนตัวเราก็บอกขอยืมจมูกคนอื่นหายใจมันจะเหมือนจมูกของเราเองเหรอนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้นี่คือคำเตือนด้วยความปรารถนาดีอย่างที่สุดที่ครูจะพึงให้กับเธอได้ นั้นในโอกาสนี้เรามาร้องเพลงกันสักหน่อยดีไหม คณะเราคณะเรา คณะเรา อ้าว
ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนเลยครับเดี๋ยวเรามาร่วมร้องเพลง
ทุกคนต้องร้องนะ
มัจฉาร่วมห้องพร้อมกันครับ
ทุกคนก็ช่วยกันร้อง ยืนขึ้นยืนขึ้นมัจฉาร่วมห้อง
ขอเชิญข้างนอกครับมาร่วมเพลงร่วมร้องเพลงมัจฉาร่วมห้องนะครับ
ช่างมันเถอะมันไม่ร้องก็อย่าร้องเลยหมั่นไส้แล้ว
อาจารย์นอนแล้วครับอาจารย์นอนแล้วเรียกหลายทีนะครับเรียกหลายทีนะครับ
เรียกหลายทีแล้วไม่เข้ามาหมั่นไส้แล้ว
เอาครับมาร่วมร้องเพลงกันเป็นเกียรตินะครับ
อ้าว1 2 3 คณะเราไม่ยอมไม่ถอยถอยลงตามเราต้อง
เราไม่ยอมไม่ถอยถอยลงตามเราต้องคำช่วยสู้จะลงสี
ชมพูม่วงอยู่ที่ใดใจต้องมีชมพูม่วงสองสีนี้คือดวงใจ เชียร์เธอเชียร์เธอเราไม่ต่ำลง เชียร์เธอเชียร์เธอเราคณะตรงไป กันยาวิชาและกีฬาใดๆเราต้องประคองเอาไว้ระดับที่ดี นี่คือสัญลักษณ์ของเราถ้าเราไปงานนี้แล้วเราไม่ได้ยินเพลงนี้เราถือว่าใช้ไม่ได้
ถือว่างานไม่สำเร็จลุล่วงใช่ไหมครับ
ตอนนี้ถือว่างานเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอให้ทุกคนโชคดีมีความ
ครับ ชื่นใจครับ ชื่นใจถึงแม้อย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่า เท่าที่เช็คดูตอนนี้ในนี้รุ่นที่อาวุโสที่สุด 47 ถ้าใครเป็นสมาชิก on Facebook @อำนวยศิลป์พระนครไม่รู้จักบุคคลท่านนี้เป็นไม่ได้ครับทนายมิ่ง พี่มิ่ง547ครับขอเสียงตบมือ มีเกียรติ มือโพสแห่งอำนวยศิลป์พระนครใครไม่รู้จัก ครับขอเชิญพี่มิ่งแนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผมชื่อมิ่งพรประเสริฐสมครับอยู่หาดใหญ่นะครับอำนวยศิลป์รุ่น 47 นะครับวันนี้ดีใจที่ว่ามีรุ่นก่อนผมมาอีก อาจารย์ทองทิพย์บอกเมื่อกี้ผมอยากดูตัวจังเลย อ๋อสงสัยกลับแล้วเนาะ ไม่เป็นไร ดีใจที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับตั้งใจไว้แล้วว่าจะมาพบกับ น้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับหลายๆคนเห็นแต่ชื่อนามแฝงไม่เคยเจอตัวจริงไม่เคยรู้ชื่อจริงเลยนะครับวันนี้ได้เจอแล้วครับดีใจครับที่ได้พบกับพวกเรานะครับคิดว่างานข้างหน้าต่อไปถ้ามีเวลาผมก็จะมาอีกครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับนี่เป็นหนึ่งในขวัญใจของพวกเรา แล้วเดี๋ยวมีข่าวประชาสัมพันธ์ไปไหนน้องนุ๊กน้องนุ๊ก น้องนุ๊ก เดี๋ยวเรามีบัตรอาบน้ำ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กอำนวยศรีพระนครอาบน้ำมันไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวเรามีบัตรอาบน้ำเดี๋ยวเราจะให้น้องเดินขาย หางบัตรใบละ100แล้วเดี๋ยวเราจับยูโทเปีย ยูโทเปียใครอาบน้ำไม่เป็นเดี๋ยวไปอาบได้ <laughs> เดี๋ยวน้องจะเดินตามโต๊ะ